มาขอพรหน่อย
พรหยัง
เรียนจบแล้วอยากจะมีเมียแล้วอะดิ
เรียนจบก็อยากจะลากลับ
บ่ท่านมีเมีย
อืม
โสดบ่ติ
โสดนะสิ
แล้วอันนี้โสดบ่
ก็โสดอยู่
อาจารย์
คุยกันก่อน
<laughs>
นี่
อืม
คือว่าสองคนเนี่ยเขาจะมาลาอาจารย์กลับบ้านกลับเมือง
แล้วแกอะ
อืม
ไม่อยากลาอาจารย์สวยว่ะเฮ้ย
แกนี่
อยากอยู่รับใช้อาจารย์
เออ
เหมือนโง่ๆไงไม่รู้เรียนไม่จบยังไงไม่รู้
ครับ <laughs>
สิไปหาเมีย
ใช่ก็จะมาขอพรพระอาจารย์หน่อยเดี๋ยวว่าเรียนจบแล้วก็จะไปทำงานหาเมียสิ
ขอพร
ในบทเขาบอกว่าให้ลากลับเมือง
โอเค
เออ
พอเล่นจริงอาจจะหาเมียอย่างเดียวเลย
เนี่ย ลักษณะเสียเบิ้มจะหาเมียอย่างเดียวเลยเนี่ย
อ่ะ
มีไหมล่ะ
มี
มีคาถาอะไรบ้างไหมมีของดีอะไรบ้างไหม
ของเดิมของเด็ด
ขอหน่อยพระอาจารย์
ได้ อ่ะพนมมือรับพรเด้อ ตั้งจิตให้ดีเอาพนมมือแม่สู พนมมือเดี๋ยวนี้
พนมมือครับพนมมือ
พระอาจารย์เด้นี่ เอาเด้อ
นี่งงซะแล้วว่ามาเล่นกับแม่นกน้อยอุไรพรปะเนี่ย
ตั้งสติ โอมละมละมละปัจเจเยละปฏิเทเทนาละปัจเจยละปฏิเทเทคืออปัตติโตอปาละปืดปืดปืด
โอ้ย มันจะได้เมียไหมเนี่ยคาถาเนี้ย
หัวหน้า
ได้
ครับ
เอาคนเนี้ยไปอยู่คณะเราด้วยเจ้ ชอบอะ
ไม่พระอาจารย์เอลดีซะด้วยนะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้ พระอาจารย์ขนาดนี้ลูกศิษย์จะขนาดไหน
อ่ะ อ่ะขออีกรอบ
อาจารย์ แล้วพวกผมต้องท่องแบบอาจารย์ไหมอะ
อ่ะลองดู
ต้องท่องและทำแบบอาจารย์เนี่ยนะ
ลองดู
ลองอาจารย์ลองทำอีกทีดิอาจารย์ลองทำอีกทีหนึ่ง
อาลามาปัจชีเยละปฏิเทเทนะ
อาจารย์ทำให้ดูก่อนอาจารย์ทำให้ดูก่อน
ท้ายด้วยอาจารย์
ละปัจชียาละปฏิเทเทคือ
หาเพื่อน
อปัตติโตอปาละปืดปืดปืด
เฮ้ยเฮ้ย
คาถานี้นะอาจารย์นะ
เดี๋ยวนะโทษครับโทษครับเมื่อกี้นี้เนี่ยคนข้างหน้าเห็นแล้ว
ได้ ได้แน่
อ่าฮะ
แต่ข้างหลังมองไม่ค่อยชัด
ไกลอ่ะ
ขอแรงอีกหน่อย
กล้องจับ
ขอแรงอีกหน่อย
แต่มันไม่มีเพื่อนนะดิ
เอาตั้งแต่ต้น
อะไร
เอ้ยมา
เลยนะ
เขาหาเพื่อน
เป็นเพื่อนได้โต้เป็นเพื่อนได้
อีกทีอีกทีพระอาจารย์เอาอีกที
นี่ไม่นัดกันก่อนเลยนะ
อาลามาปัจเจยละปฏิเทเทนะอปัจเจยอปฏิเทเท
พวกเราหยิบสด
เดี๋ยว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 
คือ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
พระเจ้าตาก็ก้มไม่เกรงใจหัวฤาษีข้างบนเลย
นี่
อาจารย์
เออ
ไม่ลำเอียงเงี้ย
เอาไหน
เฮ้ย
นี่ ลักษณะอาจารย์นี่ชวนเล่นไฮโลไม่ได้นะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ยักษ์ลงต่ำอย่างเดียวเลย
ไม่เล่นนะน่าจริงจังมาก
เนี่ย ลักษณะอาจารย์เนี่ย คงจะไม่ให้จันเกษมไปแน่เลยเนี่ย
เอา
โอ้แล้วมีบ่นด้วยนะอยากมาซ้อมบ่อยๆแล้วก็ว่าเอ๊ะบทมีนิดเดียวเนี่ยเอาไม่อยากมาซ้อมอะไร2-3
ฮะ อ๋อ
ชั่วโมงงงมาก
เด็กเขาหัวดี
อ๋อ
ผิวไหวดังสายน้ำ
ขยัน
อ๋อ
เอา
เอาเป็นว่า
ต่อ
เราทั้งสอง ต้องขอบคุณพระเจ้าตาที่คอยสั่งสอนพวกเรา
โอ้
ไม่เป็นไร
จาน
สำรวมหน่อย
อย่าตีแรงสิ
จาน
สำรวมหน่อย
เอาสิไปไสก่อน
จาน
แหมกับเรานี่ไม่มีรูปเลย
จานมีลูกศิษย์ทั้ง3 คนนะ อาจารย์ไม่ล่ำลาจับกับฉันบ้างอะ
แกไม่ต้องเลยเอาเป็นว่า
อาจารย์ลำเอียง
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปด้วยกัน
เอาไป
เดี๋ยวเอาสูสีเดินทางไปจังใด
เอาเนี่ยอาจารย์คุยตั้งนานแล้วยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
บ่ฮู้
นั่นมัวแต่กระเด้งก็ลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวว่าแต่ใจไม่รู้นี่ยังไม่รู้ไปไหน
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป
ทำไมอะ
ต้องมีของดีติดโตไปนำ
อ๋อฉันจะพาเขาไปซะแล้วเพราะ
อ๋อใช่
สิเดินทาง
ของเขายังไม่ได้เลย
อาจารย์มีของขลังไหมมีของขลังให้ไหม
เข้าป่า ขังผู้นี้ได้บ่ ขังไว้เลยไหม
เฮ้ยทำไปทำมาอาจารย์เอาจริงเว้ย
เอา
สักทีดีมั้ง
เดี๋ยว พระอาจารย์เอง
พระเจ้าตามีของดีงั้นเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยแขกคนนี้ยังไม่ไปไหนกันเนี่ย
เอ๊ะอย่าเพิ่งรีบรับจะรีบทำไมเล่า
พระอาจารย์นั่นนี่
เออพระอาจารย์เดี๋ยวส่งให้
โอ้อยากออกนานๆ โอ้ย
ไปเลย ไปเลย
กูจ้องมาตั้งแต่วันซ้อมนะคนเนี้ย
ไป
แหม ไอ้อูไม่น่าล่ะวันซ้อมไม่โทรบอกกูสักคำ
อ่ะ เดินทาง มันก็จะ <laughs> อย่าขำตัว จันตะโคลบ เคารพอาจารย์หน่อย เดินทางเขาป่าเขา
อืม
มันสิมีสิ่งโซไล
จารย์ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเราเล่นจันตะโคลบหรือกล่องข้าวน้อยข้าแม่เนี่ย อาจารย์ไม่พูดกลางบ้างเลยล่ะครับ
โอเค นะ ไปในป่าในเขามันก็สิมีแบบว่า
สิมีแก้ว
อาจารย์ตกลาวแล้วอ่ะ
มันก็จะมี สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอุปสรรคต่างๆก็เลยอยากจะให้พกของดีติดตัวไป
อืม
อ๋อ
คือพระอบ
โอ้แล้วไม่ร้อนแย่เหรอพระอบ ไม่เอาแกออกมาละไม่งั้นแกร้อนนะพระอบ
นะ
เขาไม่คุยกับแกแล้ว
อาจารย์ ทำไมอาจารย์เหมือนรำคาญผมอ่ะ
ไม่ใช่แค่อาจารย์นะฉันด้วย
มาด้วยกันเรามาด้วยกัน
ให้เก็บไว้ให้ดี
มันคืออะไรอะพระอาจารย์
มันคือพระอบ เองอยากได้เมียใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้แหละจะทำให้เองได้เมีย
ยังไง
อาจารย์
เอง
อย่าบอกนะว่าให้จันทโคลบได้ถ้วยพระอบเนี่ย มันจะบ้าละคนบ้าอะไรไปได้ถ้วยพระอบ
โอ้ย กูเมื่อยเถอะเนาะ
อาจารย์พูดอะไรไม่รู้เรื่องอะ
เดี๋ยวนะฉากนี้กะเล่นทีเดียวจบเลยมั้งเนี่ย
บ่จบหรอกบ่แล้ว บ่แล้วเลยได้ดิ
อาจารย์วางข้าวเหนียวก่อนก็ได้
เก็บไว้
ต่อเลยอาจารย์
มา
อ่ะ แต่ว่า ห้ามเปิดพระอบจนกว่าเจ้าจะถึงที่หมายและเจอคู่ที่เจ้าอยากจะได้
ทำไมอ่ะ มันมีอะไรละพระอบเนี้ย
ก็ฟังกูแน่ บ่ต้องถาม บ่ต้องเปิด ถึงที่หมายปุ๊บค่อยเปิดเข้าใจไหม
มึงใกล้กูพูดหน่อยบทกูมีนิดเดียว นักงานกูนั่งขำอย่างเดียว
ให้หนูพูดหน่อย หนูเพิ่งได้เล่นแค่ฉากนี้พี่ฟ้า
อะไร อ๋อโอเคโอเค
อ่ะเก็บไว้นะลูกนะ ขอให้พวกเจ้าทั้งสองคนสามคน
เหมือนอาจารย์จะไม่เห็นฉันแล้วอะ
สามคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยให้ได้เจอคู่ใหม่อย่าพึ่ง
มันเปิดไม่ได้เหรอ เอา
อาจารย์ใจเย็นดิ
เอากำไร
มันทำไมล่ะ มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอมันเปิดไม่ได้เหรอเนี่ยมันจะไป
ไม่ต้องเอานะอยากได้เมียปะ
อย่า
ไปซะ
สักทีดีมั้ง
พระอาจารย์นี่พระอาจารย์เรา
อ๋อ
ไป
หลายรอบแล้วเนี่ย
ไปไปไป
อาจารย์
เฝ้าไป ไป
เฮ้ยฉันว่า
ไปไซก็ไปปะนี่
จันทโคลบกับอาจารย์ต้องมีอะไรกันแน่เลยวะ เหมือนนึกหึงยังไงกันไม่รู้ เอาไปขอบคุณครับอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยนะอาจารย์นะ
เอาละไปสู ครับ ได้เมียแล้วก็กลับมาหาอาจารย์นะเด้อ เอา
เอา
อย่าเพิ่งสิ
โอ้ยคือจะอยากได้เมียคักเนาะ
อย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันก่อน